สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟ LED แบบชาร์จได้นะครับ แสงสีเขียวนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าหลอดไฟไดหมึกนะครับ เป็นหลอดไดหมึกนะครับ ตัวนี้เขาจะเขียนแล้วว่าเป็น King Octopus นะครับ ไฟ LED ล่อปลาหมึก ตัวนี้ทำมาผลิตมานะครับ ไม่ได้เพื่ออย่างอื่นแล้วเอาไว้ล่อปลาหมึกอย่างเดียวเลยนะครับ ขนาดสูงถึง 150 วัตต์ สว่างมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำ100%ด้วยนะครับ ภายในกล่องก็จะมีหลอดไฟมา 1 หลอดนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าสายชาร์จมา 1 เส้น สายชาร์จนี่ผมชอบมากนะ เพราะว่าเป็นสายชาร์จที่ชาร์จกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ถ้าเกิดสายชาร์จเกิดหายไปเนี่ย เราก็สามารถเอาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือมาเสียบชาร์จได้เลย ช่องชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะให้สายชาร์จมา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาไปเสียบชาร์จกับ power bank ก็ได้ หรือว่าจะเสียบชาร์จกับปลั๊กอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ปลั๊กอะแดปเตอร์ไม่ได้มีให้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับ สามารถใช้ได้นาน 8-10 ชั่วโมงเลยนะครับ ตัวนี้สบายๆ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์กันน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ภายนอกได้เลย จะมีทั้งหมด 3 step นะครับ ก็คือ step แรกเขาจะสว่าง 100% นะครับ จังหวะที่ 2 จะสว่างประมาณ 50% นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะสว่าง ก็เป็นจังหวะที่กระพริบได้นะครับ ตรงหัวเขาจะมีตะขอให้ด้วยครับ สะดวกนะครับ สามารถเอาไปเกี่ยวแขวนใช้งานได้เลยนะครับ กันน้ำอยู่แล้วตัวนี้ ตกไม่แตกกระแทกไม่พังนะครับ ตัวนี้ คือตอนแรกเนี่ยเรามีแต่แสงสีขาวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เรามีแสงสีเขียวแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าอยากจะได้ไฟไดหมึกที่ไม่ต้องไปชาร์จ ไม่ต้องไปคีบแบตเตอรี่ หรือว่าไม่ต้องไปเสียบไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยสะดวกมากคือพกไปง่ายๆเลย พกไปอาจจะคือในเรือเราอาจจะมีที่มันคีบแบตเตอรี่แล้ว หรือว่าอาจจะมีแบบที่ใช้กับไฟปั่นแล้ว เราอาจจะมีอย่างนี้อีกสักอันนะครับ เอาไว้สำรองเผื่อระบบกลไกพวกนั้นมันเสียเราก็สามารถใช้อันนี้ได้นะครับทำให้ไม่มีผลกระทบต่อการงานเราแน่นอนนะครับเหมาะมากนะครับ ตกไม่แตกกระแทกไม่พัง แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะครับ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ทางร้านเราเนี่ยส่งสินค้าทุกวัน เพราะฉะนั้นจะถึงมือของเพื่อนๆเนี่ยเร็วรวดเร็วแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม สวัสดีครับ